ทำไมช่วงนี้รู้สึก เคว้งจังเลยทำไมช่วงนี้รู้สึกเบื่อ ทำไมไม่มีแรงอยากจะทำอะไรเลย มันเป็น เพราะอะไรกันนะ
สวัสดีครับคุณการครับ
สวัสดีครับพิเศษครับ
สวัสดีครับผม
ก็อันนี้ก็เป็น EP 2นะครับที่เราได้มาทำพอดแคสต์กันนะครับก็จาก
ใช่ครับ
EP 1เนี่ยผลตอบรับก็ดีมากนะครับ
ใช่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 
ก็ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ฟังง่ายนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ แรกๆเนี่ยเราก็อยากจะนำเสนอเรื่องที่มันสำคัญกับตัวเรามากที่สุดนะครับสำหรับพวก
อืม
อายุอย่างรุ่นเรานะครับพวกวัยรุ่นวัยเรียนไปทำงานพวกนี้นะครับซึ่งวันนี้ อย่างที่ได้เกริ่นไปอ่ะมันมีความสำคัญ อ่ะจากคำถามที่ผมได้พูดไปก่อนนั้นเนี่ยเซตคิดว่าวันนี้มันจะมีแนวทางไปประมาณไหนครับ
วันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
แนวทางวันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยกำลังวาดฝันไว้อยู่
วาดฝัน
ใช่กำลังวางแผนไว้ นั่นคือเรื่องของ
อืม เป้าหมายในชีวิตครับผม
ใช่ใช่
นั่นเลยครับก็ที่ พูดไปก่อนหน้านี้นะว่าทำไมเรารู้สึกเบื่อทำไมเรารู้สึกเคว้งทำไมรู้สึก ไม่มีพลังเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า คุณเนี่ย ยังไม่มีเป้าหมายหรือเปล่า
อืมใช่
อ่า ซึ่งครับในความคิดของมิสเตอร์เนี่ยมิสเตอร์คิดว่าเป้าหมายในชีวิตคืออะไร
ในความคิดของผมเหรอในความคิดผมคิดว่าเป้าหมายคือสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นและเราก็มี
อืม
วาดฝันว่าสักวันหนึ่งเนี่ยไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา
อื
ใช่ใช่
มใช่
คือทุกคนมีแหละใช่เมื่อพูดถึงเป้าหมายตามจริงมัน
อืมอืม
หลายครั้งเมื่อพูดถึงเป้าหมายเนี่ยเรามักจะคิดถึงคนรุ่นใหม่เนอะ
อืมอืม
นึกถึงวัยรุ่นแต่ตามจริงเนี่ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณจะอายุเท่าไหร่
อืม
ก็สามารถมีเป้าหมายในชีวิตได้
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
ก็จริงๆเรื่องนี้ก็สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราก็นึกถึงว่าการที่เรามีเป้าหมายเนี่ยมัน ทำให้ชีวิตเรามันดูมีอะไรมากขึ้นน่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
เราลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าชีวิตเรามันไม่มีเป้าหมายเราจะ อ่ะเป็นไงครับ
ใช่ มันเคว้งเลยนะ
อ่า
เหมือนกับคุณเล่นเกมอะเล่นเกมไปเรื่อยที่แบบไม่รู้ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไงบอสคืออะไรชีวิตมันก็จะไปเรื่อยๆอะมันจะแบบ
อืม เออ อืม
ไม่มีความหมายจริงนะไม่มีความหมายมันจะแบบ
อืม
ไม่มีค่าอยู่ไปเหมือนคนไร้ค่า
อืมอืม ใช่ใช่ยิ่งคุณเล่นเกมอะสมมติว่าคุณอยากจะไต่แรงค์แล้วกันอะไต่แรงค์ให้สูงๆอะทีนี้พอคุณอยู่ในแรงค์สูงละแล้วไงต่ออะ
ใช่
อ่ะก็จะประมาณนั้น
ใช่มัน
คุณจะรู้สึก
ไม่มีความท้าทายนะ
เออมัน
ต้องมีความท้าทาย
ยังแล้วยังไงต่ออะไรอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆมันก็เกี่ยวข้องกับวัยรุ่นเราโดยตรงเลยเพราะว่า
อืม
เราเนี่ยมักจะได้เจอคำถามนี้บ่อยมากครับไม่ว่าก่อนที่คุณจะขึ้นมปลาย จะเจอละ จะไปเรียนต่อไหน
ใช่
อ่า
มีเป้าหมายอะไรในชีวิตต่อไป
เออ
อนาคตอยากฝันว่ายังไง
อ่ะ อืมก็อ่ะมปลายเอาง่ายๆเลยจะเรียนสายอะไร
อืม
อืมง่ายๆก่อนก็ส่วนใหญ่ก็ต้องตอบสายวิทย์นะเพราะว่า
ใช่
สายวิทย์อะมันไปได้ไกลกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่าอยากจะทำงานอะไรก็ขอไปสายวิทย์ก่อนละกันสายวิทย์คณิตก่อน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
พอมาเรียนจบม.6 ครับผมคำถามต่อไปคืออะไรครับ
หลังจบม.6 ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียนมหาลัยไหน
อ่า
อ่า
คุณจะเรียนมหาลัยไหนคุณอยากจะเข้าคณะไหน
ใช่
อืม
อยากจะเป็นอะไรในอนาคต
เอออยากจะเป็นอะไรในอนาคตเทรนตอนนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้ ก็เป็นสิ่งที่พบเจอได้ทั่วไปแล้วก็มีอีกครับผมช่วงนี้ผมเรียกว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยสำหรับพวกผมนะปีสี่อะ
ครับ
เรียนจบละยังไงต่อ
อืม
อืมยังไงต่อชีวิตเออจริงๆ
คิดหนักเลยนะเครียดเลยเครียดจริง
แบบว่า คือไม่ว่าจะทำงานไปทำงานกลุ่มอะเจอเพื่อนๆจู่ๆประโยคนี้ขึ้นมาเออการเรียนจบแล้วทำไงต่ออะไรเงี้ยแล้วก็เป็น
อืม
topic ที่เรา พูดคุยกันได้บ่อยมากนะครับสำหรับช่วงนี้
ใช่ครับใช่
ซึ่ง เอาจริงๆหลายคนเนี่ย มันดูเป็นคำตอบที่ตอบยากมากนะ
ใช่
ตั้งแต่ตัวผมเองก็ต้องมีคิดบ้างแหละใช่ไหมครับ หลายๆคนเธออยากให้คนที่ฟังเนี่ยลองคิดดูว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
เป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายมันคืออะไรมันเป็นยังไงสำหรับตัวเรา
อืมเรามีเป้าหมายหรือเปล่า
อ่า
ใช่
ใช่ครับทุกวันนี้คุณตื่นมาแล้วคุณรู้สึก อะไรอะตื่นมาทำไมเนี่ยหรือเปล่า
ใช่ใช่ น่าคิดจริงๆครับน่าคิดจริงเรื่องหัวข้อวันนี้นะครับ
ครับผม ใช่ครับก็มันถึงได้เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะให้ทุกคนนะได้คิดนะว่าเป้าหมายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเรามากนะครับ
อืม
และทีนี้ เราพูดถึงเป้าหมาย เป้าหมายเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับจริงๆวันนี้เราจะเน้นไปพูดถึงเรื่องของความสำคัญของเป้าหมาย
อืม
ซึ่งใน EP ต่อๆไปเนี่ยเราก็จะอาจจะลงลึกรายละเอียดในเรื่องของ เรื่องต่างๆของเป้าหมายนะครับเพราะว่าเรื่องเป้าหมายเนี่ยมันดูมันกว้างเนาะ
ใช่
เราโอ้โห
กว้างมาก
เป้าหมายมีอะไรบ้างเป้าหมายในชีวิตเป้าหมายเรื่องหน้าที่การงานเป้าหมายเรื่องความสัมพันธ์เป้าหมายเรื่อง สุขภาพก็มีอะเป้าหมายเรื่อง
อืม
เยอะแยะไอ้หมดทุกอย่างมันสามารถทำให้เรามีเป้าหมายได้
ใช่
นะครับผมซึ่ง ก็ทุกเรื่องเลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดก่อนว่าเป้าหมายเนี่ยมันสำคัญและอยากให้เราทุกคนควรจะมีนะครับ
อืม
ซึ่ง อย่างแรกที่ยกตัวอย่างเรื่องของ อาชีพก่อนละกัน
อืม
เป้าหมายในอาชีพคิดว่าไงครับ
ในอาชีพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือตามจริงอ่ะคือทุกคนอะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมี skill ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด
อืม อือฮึ
ที่บางครั้งเนี่ย เราไม่รู้ตัวว่ามันมาจากไหน
อืม
คุณเคยไหมคุณคาดเคยไหมที่แบบว่าเราทำอะไรบางอย่างที่เราไม่จำเป็นต้องพยายามเยอะแต่มันทำแล้วมันออกมาดีอะ
อ่า อือฮึ
แต่กับอีกคนหนึ่งที่แบบพยายามแทบตายแต่ออกมาไม่ดี
อืม อือฮึ
ใช่คุณเคยไหม
คิดว่าน่าจะเคยนะ
อืมนั่นแหละนั่นเขาเรียกว่า skill ที่มันติดตัวเรามาเพราะหรือว่าเขาเรียกว่าความสามารถ
อ่า อืม
ใช่ คือเราต้องเรื่องของหน้าที่การงานคือเราต้องรู้ว่าเรามีความสามารถอะไร
อืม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 
ใช่ บางคนน่ะมีความสามารถเรื่องของเก่งในเรื่องของวิชาการเก่งเรื่องในการเป็นหมออย่างเงี้ย
อืม
เราเห็นเขาเป็นแบบนั้นและเราอยากจะเป็นแบบเขาแต่เราไม่มี
อืม
skill ด้านนั้นอ่ะ
อืม
เราไม่มี skill ด้านนั้นเมื่อเราพยายามแบบเขาเราจะเหนื่อยเรารู้สึกไม่
อืม
enjoy แล้วรู้สึกไม่ happy เราต้องมาโฟกัสว่าเฮ้ยเรามีความสามารถอะไรเมื่อเรารู้ว่าเราถนัดอะไรเราจุดเด่นอะไรเราก็พัฒนาจุดเด่นนั้นให้ดีที่สุด
อืม อืมอืม
และเอาจุดเด่นนั้นนะมาทำเป็นอาชีพของเรา
อ่าเรื่องของ
นั่นแหละก็มันก็สามารถเป็นเป้าหมายในเรื่องของการทำอาชีพในอนาคตได้
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ใช่ใช่
อะอีกอย่างผมว่าถ้าเรื่องของความถนัดแล้วเนี่ย มันต้องมีสิ่งอย่างที่ควบคู่ไปกันด้วยคือเรื่องของความชอบ
ใช่ความชอบ
อ่า ความชอบสิ่งที่สนใจ เราชอบอะไรสนใจอะไรเนี่ยเราสามารถทำให้มันเป็นเป้าหมายได้ใช่ไหมครับเช่นยังไงบ้างครับเซฟ
ใช่ครับใช่ครับ โอ้ยอย่างเช่นคุณชอบที่จะ เออเหมือนกับคุณชอบที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างอะเหมือนผมชอบในเรื่องของการศึกษาการอ่านผมก็สามารถ
อืม
ทุ่มเท
อืม
ได้โดยที่แบบว่าสามารถใช้เวลาได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงผมก็สามารถใช้เวลาได้
อืมใช่
แต่อีกคนหนึ่งที่ถ้าจะมาทำแบบผมเนี่ยเขาอาจจะไม่มีความสุข
อืม
อืมนั่นแหละ
หลายๆครั้งเรามองจุดหมายปลายทางมากเกินไปจนเราแบบ เราเราไม่สามารถไปถึงจุดหมายนั้นได้จริงๆนะเราอยากจะเป็น แบบนั้นแต่เราไม่ได้ชอบเราไม่มีความสามารถเงี้ยแต่แล้วเราจะทำได้ยังไง
ใช่โดยเฉพาะในเรื่องของอาชีพนะ
อืม ใช่ครับ
เรามักจะมองคนอื่นโดยที่เราไม่มองดูตัวเราว่าเฮ้ยเราอะถนัดอะไร
อืม
เราเกิดมาด้วยพรสวรรค์อะไร
อืม
ใช่ หลายครั้งเราก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องมีพรแสวงดิพัฒนามันก็ถูกนะแต่ว่า
อืม
แต่ว่าแต่เราจะสู้พรสวรรค์ของคนที่เขามีมาแต่เกิดได้ไหมไม่ได้เหมือนกับนักฟุตบอลน่ะ
อืม
เหมือนกับคนเก่งๆอ่ะบางครั้งเขาไม่ได้ฝึกอะไรเยอะนะแค่พื้นฐานเขาก็เก่งแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยแต่ถ้าเราอยากจะเป็นแบบเขาอ่ะเราพยายามแทบตายอะใช้เวลาหนักแต่เราไม่ได้ถึงครึ่งของเขาอ่ะ
อืม อืมเราจะอืม
นี่แหละเราจะรู้สึกเฟลมากเลยนะ
เราเช่นนี้เราจะทำไปทำไมอะไรอย่างนี้
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายในเรื่องของงานผมว่า เราไม่จำเป็นต้องมองคนอื่น เรามองดูว่าเฮ้ยเราถนัดอะไร
อืม
เราชอบอะไรแล้วก็ทำสิ่งนั้นแล้วเราก็มั่นใจว่าเฮ้ยอีสิ่งนี้แหละมันจะทำให้เราเนี่ยสร้างอาชีพได้ เราไม่จำเป็นต้องไปมองคนอื่นเยอะอะครับ
อืม ใช่ครับ
ใช่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบไม่ต้อง เห็นเขาสำเร็จมากกว่าเอ้ยก็ไม่เป็นไรก็นั่นคือความสามารถ
อืม
skill ที่เขามี
ใช่ใช่
ใช่เรื่องของงานนะอันนี้พูดถึงเรื่องของอาชีพ
จริงจริงๆมีอาชีพหนึ่งที่ผมแบบ respect มากเลยที่ผมแบบนับถือมากเลยครับ
อืม อืม
สำหรับอาชีพ อันนี้ในเราพูดถึงในมุมมองของคริสเตียนแล้วกันนะ
ครับ
อะก็คือว่า อาชีพที่ เรียกว่ามีเยอะมากเลยในประเทศของเราก็คือ อาชีพค้าขาย
อ่า
เซตคิดไงกับอาชีพนี้ครับ
ผมว่าดีนะ
อืม
ชีพค้าขายเนี่ยผมเองก็คือพ่อกับแม่ก็เคยขายโรตีมาก่อนโรตีกรอบล้านนา
อืม
แล้วก็ถามว่าดีไหมดีนะ
อืม
มันได้คือได้จับเงินทุกวัน
อืม
เห็นเงินทุกวันแล้วก็ คือไม่ได้เงินวันต่อวันด้วยได้กำไรด้วยวันไหน ที่ขาดทุนก็มีแต่ว่ามันก็ผมว่ามันสบายใจนะมันสบายใจมันไม่เหมือนงานที่แบบว่าต้องเข้างาน8
อืม
โมงเลิก5 โมงมันไม่เหมือนอย่างนั้น
อืม
คือขายของอ่ะคือมันมีเวลาช่วงเตรียมของสักชั่วโมงหนึ่งในการเก็บของซื้อของแล้วก็เวลาขายของจริงอ่ะ
อืม
ขายของประมาณ3-4 ชั่วโมงคือไม่เยอะไม่เหมือนงานที่มันต้องเข้า8 โมง5 โมงไม่เหมือนขายของไม่เหมือนผมว่ามันมีความอิสระแล้วก็
อืม
ความสบายส่วนใครที่ชอบเนี่ยผมว่าทำเลยครับเต็มที่ใช่
อืม คือเหมือนแบบทุกอาชีพเนี่ยมันก็ดีหมดเลยนะเออ
ดีหมดเลยถ้าเราชอบนะ
ใช่แต่ว่าปัญหาเนี่ย
ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนอ่ะมักจะไม่พบสิ่งที่ตัวเองชอบ
นี่แหละปัญหา
อืมโอ้ยผมอุ้ยถามเพื่อนหลายคนนะชอบทำอะไรอะไรเงี้ย ทุกคนก็ตอบไม่ได้ทุกคนก็อ่ะเล่นเกมเหรอนี่ตอบว่า คำตอบที่พบได้บ่อยสุดก็คืออะไรรู้ไหมครับ
คืออะไรครับ
ชอบนอนครับ
ชอบนอนนี่มีอาชีพนอนนี่
อืมคุณอาชีพนอน
อ่า
เอ๊ะ
ผมว่าทุกวันนี้มันแปลกมากมันคือมันมีอาชีพแปลกๆเกิดขึ้นเยอะ
อืม
ใช่นอกจากอาชีพข้าราชการนอกจาก อย่างนั้นอย่างนี้คือมันมีอาชีพที่มันเกิดขึ้นใหม่ที่เราแบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรอ
อืม
ครีเอทีฟเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนไม่ใช่มีนะถูกไหม
อืม อืม
อย่างนี้คือมัน
โอ
คือมันอาชีพ้มันเยอะมากนี่คือมันไม่ได้ fix แค่แบบว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่เยอะมาก
อ่ะ ผมเรียกว่าศัพท์เกี่ยวกับ ศัพท์ด้านอาชีพเนี่ยเยอะมากนะเดี๋ยวนี้อืม
อืมใช่ ถ้าพูดถึงเป้าหมายเรื่องของอาชีพเนี่ยคือมันกว้างมาก
ใช่กว้างไว้เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาลงลึกใน
กว้างมาก
EP ต่อไปนะครับและทีนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง
พูดถึงเป้าหมายเนี่ยในพระคัมภีร์เขาได้บอกอะไรเกี่ยวกับเราไหมครับได้บอกอะไรเกี่ยวกับเป้าหมายไหมครับพี่เจ
บอกครับ บอกเหมือนกันบอกกันเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ1โครินธ์บทที่9ข้อที่26ข้อนี้บอกว่าดังนั้นเนี่ยส่วนข้าพเจ้าวิ่งแข่งอย่างนี้โดยมีเป้าหมายข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนักมวยที่ชกลม
ไงบ้างครับ อ่ะมันเป็นไงครับพี่เจ
ในข้อนี้เนี่ยบอกว่า อัครสาวกเปาโลนะครับเหมือนได้รับงานรับใช้อยู่อย่างมีเป้าหมาย
อือฮึ
เปาโลเองบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนนักวิ่งที่มีเป้าหมายวิ่งที่เขารู้ว่าเส้นชัยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนและเขาก็วิ่งตามทางนั้นทำให้ดีที่สุดเขาไม่ได้เป็นเหมือนกับนักมวยที่ชกลม
อืม อ่ะ
นักมวยที่ชกลมคือ ไม่มีประโยชน์ใช่ชกอะไรไม่มีคู่แข่งอะชกอะไรชกลมใช่ฉะนั้นเนี่ยเปาโลเองเขารู้ว่าณที่เขามีชีวิตอยู่เขารู้ตัวว่าเขากำลังทำอะไร
ไม่รู้ชกอะไรใช่ไหมชกไปทำไม เออ อืม
และเขาก็รู้ว่าจุดหมายที่เขาจะไปเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับมาบ้างนี่คือสิ่งที่เปาโลทำดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายแต่ละวัน
อืม
เปาโลเองเขาเจอปัญหาไหมเขาเจอปัญหาเจอหนักมากถึงขนาดที่เขาเนี่ยเกือบตาย
อืม
เจอปัญหาอุปสรรคเยอะแยะเปาโลโอ้โหท้อแท้ใจปัญหาทั้งภายนอกและภายในเปาโลเจอหมดเลยแต่ว่า แม้ว่าปัญหาเยอะแค่ไหนเนี่ยแต่เปาโลเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
เขารู้ว่า เป้าหมายที่เขาทำเนี่ยมันสำคัญมากเปาโลพร้อมทุ่มเททั้งชีวิตพร้อมวิ่งและรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ไร้ประโยชน์
อืม
ใช่
มันทำให้เปาโลอะมีพลังจริงนะ
มีพลังใช่
ใช่แต่พอมาดูพวกเราในปัจจุบันเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
เป้าหมาย แทบแต่ละคนแทบตอบไม่ได้เลย
ตอบไม่ได้เลย
มันดูกลายเป็นเรื่องยากไปเลยที่แบบว่าเฮ้ย เหมือนแบบเหมือนคิดหนักเลยอะเป้าหมายคืออะไร บางคนนี่ตันมาก
ใช่ครับ
มันก็น่าคิดนะว่าเราต้องแบบต้องตระหนักละ
ใช่
ทีนี้เราพูดในมุมมองของคริสเตียนแล้วกันอะทีนี้เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราก็ต้อง เรามีร่างกายเรามีเนื้อหนังเนาะเราก็ต้องมีอาชีพในการทำงานของเราและทีนี้
ถูกต้องครับ
ความสำคัญก็คือว่า สิ่งที่เราอยากจะทำหรือว่าเป้าหมายของเราเนี่ย มันต้องไม่ขัดกับน้ำพระทัยของพระเจ้า
ถูกต้อง
มันเป็นไงครับเซ
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อเราเกิดมาเนี่ยเมื่อมนุษย์เกิดมา มนุษย์ไม่ได้เกิดมาโดยที่แบบว่าคลำหาชีวิตว่าเฮ้ยเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
อืม
มนุษย์เกิดมาเนี่ยคือพระเจ้ามี guideline ให้กับเรา
อืม
พระเจ้ามีแนวทางให้กับเราว่าเฮ้ยเราควรจะทำอย่างนี้นะเราควรจะทำอย่างงู้นนะแต่หลายๆครั้งเองเนี่ยมนุษย์ไม่ได้ทำตาม guideline ที่พระเจ้าวาดไว้ให้
อืม
มนุษย์เลยสับสนไงเหมือนทุกวันนี้เหมือนเราก็สับสนเฮ้ยเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตมีเป้าหมายในอนาคตที่ดี
อืม
น้องการ์ดลองคิดดูนะสมมตินี่คือลองคิดดูนะ
ครับ
ตอนนี้น้องการ์ดมีเป้าหมายอะไรครับในชีวิต
จริงๆเป้าหมาย
ณตอนนี้เลยนะปัจจุบันเลย
จริงๆด้านอาชีพเหรอหรือว่าไงครับ
ด้านอาชีพก็ได้ครับ
จริงๆอยากจะเปิดร้านขายหนังสือออนไลน์อย่างนี้
สื่อออนไลน์
อ่า ครับผม
เอาสมมุตินะ
ครับ
สมมติน้องการ์ดเนี่ย เปิดร้านขายหนังสือออนไลน์เรียบร้อยแล้วสำเร็จเรียบร้อยนะมีผู้คนยกย่องเชิดชูคือ
ครับ อืม
ประสบความสำเร็จมากน้องการ์ดมีเพจออนไลน์มีขายหนังสือออนไลน์น้องการ์ดมีครอบครัวประสบความสำเร็จหมดเลย
อืม อืมอืม ไงต่อ
แต่น้องการ์ดคิดดูนะว่า จุดสุดท้ายของเป้าหมายในชีวิตเนี่ย
อืม
จุดสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป
อืม
สมมติวันหนึ่งน้องการ์ดเองอายุเยอะขึ้น80จะทำเพจนี้ไหวต่อไหม
ไม่ไหวแล้วมั้ง
ไม่ไหวแล้วก็ต้องสืบทอดต่อให้ลูกให้หลานต่อไปถูกไหมครับ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราอายุเยอะขึ้นแน่นอนว่าเป้าหมายอาชีพในโลกนี้เนี่ย เราจะต้องปล่อยวาง
อืม
เหมือนกับนักฟุตบอลที่วันหนึ่งจะมีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์และจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะต้องวางมือให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมา
อืม
เป้าหมายในโลกนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันสำคัญไหมมันสำคัญมากเพราะเราต้องเลี้ยงชีพถูกไหมครับแต่เราต้องมองดูจุดสุดท้ายของชีวิตว่า
ใช่ครับ
เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเป้าหมายในโลกนี้เนี่ย เราจะต้องปล่อยวางมันไป
อืม
เหมือนน้องการ์ดมีเป้าหมายอยากจะเปิดหนังสือออนไลน์ แน่นอนครับว่า วันหนึ่งเนี่ยน้องการ์ดก็ต้องปล่อยวางอาชีพนี้ลงเพราะว่าเราไม่ได้มีอายุถึงพันปีถูกไหมครับวันหนึ่งเราต้องจากไปและอาชีพนี้เนี่ยก็ต้องตกทอดต่อคนรุ่นต่อๆไป
อืม อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะดูแลดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดว่าเฮ้ยเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์เราเกิดมาเพื่อที่จะมีเป้าหมาย แค่ทำธุรกิจในโลกนี้จริงๆเหรอ
อืมน่าคิดนะ
เราเกิดมาเพื่อจะทำงาน
อืม
ซื้อบ้านซื้อรถแค่นั้นเองจริงๆเหรอ
อืม
คิดถึงเส้นชัยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย
สุด
จุดสุดท้ายอ่ะ
อืม ของชีวิต
ของชีวิตอ่ะมันจะเป็นยังไงต่อไป บางคนคิดว่าเฮ้ยในไลฟ์โค้ชคุณต้องประสบความสำเร็จคุณต้องมีบ้าน
ต้องรวยนะต้อง
ต้องรวยเอาสมมติคุณได้นั้นหมดแล้วอ่ะ
ไงต่อ
และสุดได้นั้นหมดแล้วแล้วสุดท้ายจริงๆในชีวิตเมื่อคุณรู้ว่าเอ้ยคุณอยู่ได้อีกแค่2-3 วันนะ
อืม
ยังไงต่อ คุณก็ต้องทิ้งนั้นออกหมดเลย
นั่น ใช่
ฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนลองคิดดีๆว่าเฮ้ย เป้าหมายในชีวิตมนุษย์จริงๆแล้วเราเกิดมาเพื่อแค่นี้เหรอ
อืม
เราลำบากเกือบตายเลยนะเพื่อจะหางานหาบ้านหารถเนี่ยและสุดท้ายเราต้องปล่อยสิ่งนั้นไปให้กับคนรุ่นหลัง
อืม อืม ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราลองคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย เราวิ่งถูกเป้าหมายหรือเปล่า
อืม
เปาโลเองเขาวิ่งอย่างมีเป้าหมายและเปาโลรู้ว่าเฮ้ยไอ้เป้าหมายนั้นเนี่ย เปาโลจะได้รับอะไร
อืม
เปาโลจะพบเจออะไรต่อไปคือเปาโลมองไกลกว่านั้นเยอะแต่มนุษย์เราอะมองสั้น
ใช่ครับ
มองแค่บอกว่าเฮ้ยรวย
อืม
จบแต่ไม่คิดว่าเฮ้ยไอ้พอรวยแล้วอะหลังจากนั้นอะเป็นไงต่อนี่แหละ
ไงต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง กลับมาคิด
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
คิดเยอะๆกลับมาว่าเป้าหมายที่เราจะทำเนี่ย มันดีกับตัวเองอะไรดีกับประโยชน์ดีกับผู้อื่นยังไง
อืมอืม
มันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ย ด้านอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนมองอย่างเดียวเลยคือ
ถูกต้อง
เรื่องของเงินอ่ะ
ถูกต้องครับ
เป้าหมายเพื่อคุณต้องการจะได้เงินและทีนี้คุณได้เงินเยอะแล้วไงต่อใช่ไหมก็ต้องกลับมาคิด
ใช่
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะฝากไว้ใน EP นี้คืออยากให้ทุกคนเนี่ย มีเป้าหมายเริ่มจากมีเป้าหมายก่อนเพราะว่าก่อนที่มันจะมาเป็นศูนย์เนี่ยตอนนี้ทุกคนแทบจะติดลบมากเลยนะทุกคนแทบจะแบบ
ต้อง ถูกต้องครับ
เคว้งแบบไม่มีเป้าหมายเลยทุกคนโอ้คำนี้ยอดฮิตมากเลยคือแบบ เหมือนแบบอยู่เพื่อหาความสุขไปวันๆอันนี้น่ากลัวมากเลยคำนี้ก็คือ
ใช่
ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
อืม
ทุกคนแบบพยายามแบบวนลูปอยู่กับที่เดิมๆอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ หาความสุขแค่นั้นไม่มีเป้าหมายอะไรเลยเพราะฉะนั้น
คือตอนนี้ทุกคนถ้าเปรียบเหมือนนักเดินทางคือทุกคนออกจากจุดสตาร์ท
อืม อืม
เกิดมาปุ๊บทุกคนกำลังเดินทางไปในป่า
อืม
ที่ทางอินเทอร์เน็ตเองก็ปลูกฝังว่าเฮ้ยชีวิตเราควรจะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่มีความสุขกับตนเองนะร่ำรวย
อืม
ทุกคนก็กำลังเดินป่าไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่า เฮ้ยจริงๆเนี่ยคุณกำลังเดินไปไหน
อืม
คุณกำลังจะเจออะไรจริงๆมนุษย์กำลังเหมือนที่การ์ดบอกคือหลงทางเยอะมาก
อืม อืมใช่
ใช่หลงทาง
นั่นแหละครับก็
ใช่
สุดท้ายเนี่ยอ่ะ ให้ทุกคนลอง คิดว่า เป้าหมายของเรามันคืออะไร
อืม
ส่วนวิธีเนี่ยคุณจะยังไงก็ได้อะหาจะทำไงก็ได้หาเป้าหมายของตัวเองอะแต่ขอให้คุณคิดก่อนว่าตระหนักว่าเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญมากและคุณ ก็ควรที่จะมีเพื่อที่จะเป็น แรงผลักดันให้กับตัวเองให้รู้ว่าตื่นมาเนี่ยเราควรจะทำอะไร
อืมอืม
ไม่ใช่ตื่นมาก็ฉันไม่รู้ฉันจะทำอะไร
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น ฝากทุกคนคิดนะว่าเป้าหมายเนี่ย สิ่งที่เราควรจะมีในปัจจุบันละต้องคิดให้ได้นะว่าตอนนี้เป้าหมายคืออะไรครับผมครับพี่เซตมีประโยคสุดท้ายอยากจะฝากไปไหมครับ
ประโยคสุดท้ายเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ ประโยคสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ตระหนักนะครับว่า ทุกคนเนี่ยสามารถมีเป้าหมายได้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่
อืม
จะเด็กจะเป็นวัยทำงานจะเป็นวัยรุ่นหรือว่ากลางคนหรือเป็นผู้สูงอายุทุกคนสามารถมีเป้าหมายได้นะครับมีเป้าหมายแล้วก็ทำให้เต็มที่ไม่จำเป็นต้องมองคนอื่นว่าเขาจะดีกว่าเราหรือไงแต่ว่าเราทำเป้าหมายที่เราวาดฝันไว้อย่างเต็มที่แล้วผมเชื่อว่ามันจะสำเร็จ
ครับผมก็สำหรับ EP นั้นนะครับก็ เพียงเท่านี้เรื่องของเป้าหมายในชีวิตและพบกันต่อ
ใช่
EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ